สวัสดีค่ะ ครูจะมีกิจกรรมสนุกๆให้นักเรียนได้ทำในทุกวันที่เราจะทำกิจกรรมเดี๋ยวเรามาทบทวนก่อนว่าชั่วโมงที่ผ่านมานักเรียนเรียนเรื่องอะไรลูก
การเคลื่อนที่แนวตรง
การเคลื่อนที่แนวเส้นตรงใช่ไหมคะปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่มีอะไรบ้างเป็นผู้ความรู้ค่ะมีอะไรบ้างคะความเร็วสองความเร่งสามระยะทางมีไหมลูกมีระยะทางมีนะคะ ทีนี้กิจกรรมของวันนี้ครูจะให้นักเรียนสร้างรถเขาเรียกว่ากิจกรรมแล่นให้ไกลไปให้ถึงนะคะ เราต้องช่วยกันระดมกิจกรรมแล้ว เราก็จะเอารถเราหาความเร็วของการขับเคลื่อนของรถที่นักเรียนทำออกแบบดีไซน์ไม่ได้ยึดว่านักเรียนจะต้องเอารูปทรงของรถยังไงนะทำเสร็จแล้วเราจะเอากิจกรรมการเคลื่อนที่ของเรามาหาความเร็วนะคะลงมือทำได้เลย พลังงานเราใช้พลังงานด้วยแรงอะไรเอ่ยจากอะไรคะจากลมนะคะโดยใช้ลูกโป่งนะคะ แต่ว่าเราเสร็จสิ้นหรือยังกิจกรรมเรายังไม่เสร็จสิ้นต่อไปนี้เราจะมีการแข่งว่าใครจะไปถึงเส้นชัยได้เร็วกว่ากันใช่ไหมยัง จากกิจกรรมนะคะที่นักเรียนได้ เราได้แข่งรถกัน เราจะมาดูว่าเราจะหาความเร็วจากการเคลื่อนที่ได้อย่างไร กิจกรรมนี้เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ การเคลื่อนที่ของรถโดยเราใช้พลังงานลม ทีนี้เราจะหาความเร็วแต่ระยะทางเท่ากันแต่เวลาของนักเรียนต้องจากเวลาของรถเองเคลื่อนที่จะไม่เท่ากันฉะนั้นก่อนที่นักเรียนจะคำนวณหาความเร็วกับขั้นตอนของการคำนวณมีอยู่ที่3ขั้นตอน ขั้นตอนแรกได้โจทย์ออกมาแล้วนักเรียนต้องสร้างโจทย์เองนะได้โจทย์ออกมาแล้วนักเรียนจะต้องนึกโจทย์ต้องการอะไรลูก โจทย์ต้องการทราบข้อนี้โจทย์ต้องการทราบอะไรกิจกรรมของกิจกรรมแล่นให้ไกลไปให้ถึงต้องการทราบอะไรคะ ทราบความเร็วของการเคลื่อนที่นะคะ5 วินาทีและกลุ่มสุดท้ายเวลาเท่าไหร่ที่3วินาทีนี้เราเรียกว่ากิจกรรมตะลุยโจทย์ค่ะรายการเก่งจริงชิงรางวัลคุณยายโมดกำลังข้ามถนนมีรถบรรทุกมุ่งหน้ามาด้วยความเร็วรถบรรทุกต้องเบรกที่ระยะกี่เมตรถึงจะหยุดรถได้ทันในเวลา10วินาที การเคลื่อนที่ตรงนี้เขานำมาใช้ในประยุกต์ การเดินทางบนถนนตรง การวิ่งของนักกีฬาในลู่วิ่งปรบมือให้ตัวเองที่ประสบความสำเร็จในการ
วิชาฟิสิกส์เป็นวิชาที่ยากและคำนวณยากแต่คุณครูพาเราทำการประดิษฐ์รถทำให้เราได้รู้จักความเร็วอัตราเร่งและระยะทาง
เราสามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพได้ เช่น พวกวิศวะหรือสถาปัตย์
กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สนุกมากค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องของฟิสิกส์ด้วยค่ะฟิสิกส์เป็นเรื่องที่ยากด้วยค่ะแต่ว่าพอเราได้มาทำกับเพื่อนๆเราก็ผ่อนคลายและสนุกด้วยค่ะ